DoiMaiDoi คลิปนี้อยู่กับเกม Lord Nine กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ถึงคิวรีวิวแล้วก็แปล skill ของอาชีพดาบโล่ อีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามีถามมาหลังไมค์เยอะมากว่าดาบโล่เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้ ซึ่งในคลิปนี้ดอยจะมาแปลทุก skill ในทุกๆสายนะครับว่าอาชีพดาบโล่เนี่ยพอจะเล่นยังไงได้บ้าง ในทุกๆ skill ของคลิปนี้แปลมาจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแปลมาจากภาษาเกาหลีนะครับพอเข้ามาเซิร์ฟ SEA เพื่อนๆก็ต้องลองเปรียบเทียบ skill กันดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูข้อมูลในคลิปนี้ได้เลยครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard dot co dot th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามแล้วก็เติมเงินได้ที่ at easycard dot game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอร์ดเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Night Crow หรือว่าโยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ จี วี ไอ พี ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ เรามาเริ่มดู skill ของอาชีพดาบโล่ไปทีละ skill นะครับ skill แรกคือ skill โจมตีต่อเนื่องมีให้เล่นด้วยกัน สาม สาย สายแรกนะครับก็คือสายสีแดง skill นี้จะโจมตีใส่ศัตรู สาม ครั้งทำ damage กายภาพนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติด critical นอกจากนั้นนะครับจะเพิ่มความโกรธให้ monster ตัวนั้นแต่ไม่มีผลใน พี วี พี นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้การโจมตีเป็น critical ต่อมาสายสีฟ้านะครับจะโจมตีใส่ศัตรู สอง ครั้งทำ damage กายภาพ สายสุดท้ายสายสีเหลืองนะครับจะโจมตีใส่ศัตรู สอง ครั้งทำ damage กายภาพ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด debuff โดน damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที ถ้าค่า strength ของตัวละครเราเนี่ยมีสูงกว่า สามสิบห้า หน่วย จะทำให้ศัตรูติด debuff นี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง วินาที skill ต่อมานะครับมันให้ชื่อ skill ว่า combo มีให้เล่นอยู่ด้วยกัน สาม สายนะครับ สายสีแดงนะครับจะโจมตีใส่ศัตรู สอง ครั้ง ถ้าเป้าหมายที่โจมตีเป็น monster ก็จะเพิ่มค่าความโกรธให้ monster ตัวนั้นหันมาสนใจเรานะครับ นอกจากนั้นจะได้ buff พลังโจมตีระยะใกล้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที แล้วก็ถ้าค่า strength เรามากกว่า สามสิบห้า หน่วยนะครับ ก็จะได้ buff นี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบหก วินาที ต่อมานะครับ skill สายสีฟ้าจะโจมตีใส่ศัตรู สอง ครั้งทำ damage กายภาพ นอกจากนั้นนะครับก็จะทำการ heal หนึ่งร้อย หน่วยบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของเรานะครับ ถ้าค่า strength ของตัวละครเรามี สามสิบห้า หน่วยหรือมากกว่า ก็จะทำการ heal เพิ่มอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าการ heal ทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วย ต่อมาสายสีเหลืองนะครับ จะโจมตี สอง ครั้งใส่ศัตรูทำ damage กายภาพ นอกจากนั้นนะครับจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีติด debuff ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมา skill ที่ สาม นะครับ Confidence มีให้เล่นด้วยกัน สอง สาย สายแรกสายสีแดงนะครับ ก็จะเป็น skill buff buff ที่ได้ก็คือเพิ่ม damage ระยะใกล้ สี่สิบ หน่วย เพิ่มค่าเจาะระยะใกล้ สามสิบ หน่วย แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที ต่อมาสายสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น skill buff เช่นกันนะครับ buff ที่ได้ก็คือโอกาสป้องกันด้วยโล่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สี่ skill ต่อมานะครับ มีให้เลือกเล่นด้วยกัน สาม สายนะครับ สายแรกนะครับ สายสีแดงจะชาร์จหรือว่าพุ่งเข้าหาศัตรูในระยะ เจ็ด เมตร ทำ damage กายภาพ สอง ครั้ง นอกจากนั้นนะครับ การโจมตีนี้จะไม่มีวันพลาดเป้านะครับ ก็คือการันตีการโดนเป้าหมาย แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้การโจมตีนี้ติด critical ต่อมาสายสีฟ้านะครับ ก็จะพุ่งโจมตีไปที่ศัตรูในระยะ เจ็ด เมตร เช่นกัน ทำ damage กายภาพ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด stun สอง วินาที สายสุดท้ายสายสีเหลืองนะครับ ก็จะทำการพุ่งโจมตีใส่ศัตรูในระยะ เจ็ด เมตร ทำ damage กายภาพ สอง ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนโจมตีจะติด debuff นะครับ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมา skill ที่ ห้า Foreign Source มีให้เล่นด้วยกันทั้งหมด ห้า สายนะครับ โดยที่สายสีแดงเนี่ยจะแยกออกเป็น สอง สาย แล้วก็สายสีเหลืองก็จะแยกออกเป็น สอง สายนะครับ สายสีแดงสายแรกนะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูทำ damage กายภาพสูงสุด ห้า เป้าหมาย นอกจากนั้นนะครับจะทำการลบ buff ทั้งหมดของศัตรูนะ ต่อมาสายสีแดงสายที่สองนะครับ จะทำให้ skill นี้เป็น skill เดี่ยว โจมตีใส่ศัตรูทำ damage กายภาพ และที่น่าสนใจก็คือทุกๆ INT ห้าหน่วยเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้น skill สายนี้จะโจมตีถูกศัตรูแน่นอนไม่มีวันพลาดเป้า แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเป็น critical นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าสายนี้จะใช้ INT เข้ามาคำนวณใน damage ด้วย ต่อมาสายสีฟ้านะครับ skill นี้จะกลายเป็น skill โจมตีเดี่ยวอีกเช่นเคยนะครับ จะโจมตีเป็น damage กายภาพใส่ศัตรู นอกจากนั้นจะเพิ่มค่าฟื้นฟูเลือดในขณะต่อสู้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มค่าฟื้นฟู mana ระหว่างต่อสู้ สามสิบ หน่วย เป็นเวลา สิบ วินาที แต่ถ้าเรามีค่า VIT สามสิบห้า หน่วยขึ้นไป เราจะได้ buff นี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ สายต่อมาเป็นสายสีเหลืองอันแรกนะครับ ก็จะโจมตีใส่ศัตรูทำ damage กายภาพใส่ศัตรูนะครับ นอกจากนั้นจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา สอง วินาที ถ้าเรามีค่า INT สามสิบห้า หน่วยขึ้นไปนะครับ จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ ต่อมาสายสีเหลืองสายสุดท้ายนะครับ ก็คือจะโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายเดียว ทำ damage กายภาพใส่ศัตรู นอกจากนั้นนะครับ ก็จะทำการลบ buff ที่เป็น buff พลังโจมตีทั้งหมดของศัตรูออกไปด้วย skill นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะมีสายสีแดงอันแรกกับสายสีเหลืองอันสุดท้ายที่เป็นสายลบ buff ศัตรูนะครับ รวมไปถึงสายสีแดงอันที่สอง แล้วก็สายสีเหลืองอันที่หนึ่งที่ใช้ค่า INT มาคำนวณ damage หรือใช้ค่า INT เนี่ยมาทำให้ศัตรูติด stun เพิ่มขึ้น นั่นแปลว่าดาบโล่เนี่ยสามารถเล่นสาย INT ได้นะครับ skill ต่อมานะครับ skill Source of Redemption มีให้เล่นด้วยกัน สาม สาย สายแรกจะโจมตีเป็นกายภาพใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงศัตรูเข้าหาตัวเอง ต่อมาสายสีฟ้านะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูสูงสุด สาม เป้าหมาย แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงศัตรูเข้าหาตัวเองนะครับ ต่อมาสายสีเหลืองนะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูเป็น damage กายภาพ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงศัตรูเข้าหาตัวเอง รวมไปถึงมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูติดล็อกขาเป็นเวลา สี่ วินาที skill สาม สายนี้ก็เป็น skill ดึงทั้งหมดนะครับ โดยที่สายสีฟ้าเนี่ยจะเป็นดึงหมู่ แต่ว่า damage ก็จะเบาหน่อย ส่วนสายสีแดงเนี่ยจะเป็น skill ดึงเดี่ยว แล้วก็มีความแรงมากกว่าสายสีเหลืองที่เป็น skill ดึงเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่ามีโอกาสที่จะล็อกขาศัตรูเป็นเวลา สี่ วินาทีด้วย skill ต่อมา skill Command มีให้เลือกเล่นด้วยกันอยู่ สาม สายนะครับ โดย skill ทั้ง สาม สายนะครับจะเป็น skill toggle ก็คือเวลาเราเปิดใช้เนี่ยมันจะกิน mana เรื่อยๆ สี่สิบห้า หน่วยทุกๆ สาม วินาที ถ้าเราไม่ใช้เราต้องปิดนะครับ โดยที่สายสีแดงนะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้จะ buff ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้ในระยะ เจ็ด เมตร โดยที่จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดสิบ หน่วย แล้วก็ป้องกันการเจาะเพิ่มขึ้น สามสิบห้า หน่วย แล้วก็ในทุกๆ damage สิบห้า หน่วยของตัวดาบโล่นะครับ ก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตีอีกหนึ่งหน่วย นั่นแปลว่าถ้าตัวดาบโล่มีพลังโจมตีที่เยอะ ก็จะ buff พลังโจมตีให้เพื่อนในปาร์ตี้ได้เยอะเช่นกันนะครับ ต่อมาสายสีฟ้านะครับ หลังจากเปิดใช้เนี่ยจะ buff ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้ในระยะ เจ็ด เมตร buff ที่ได้ก็คือความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แม่นยำเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ skill สายสีเหลือง หลังจากเปิดใช้แล้วนะครับ ก็จะ buff ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้ในระยะ เจ็ด เมตร buff ที่ได้จะเป็นพลังป้องกัน สามสิบ หน่วย แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง สามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นนะครับ ทุกๆ สิบ หน่วยของค่าป้องกันของตัวดาบโล่ก็จะเพิ่มพลังป้องกันอีกหนึ่งหน่วยใน buff นี้นะครับ นั่นแปลว่าถ้าตัวดาบโล่มีพลังป้องกันเยอะขึ้น ก็จะ buff พลังป้องกันให้เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาเรามาดูที่ skill สุดท้ายนะครับ Holy Strike มีให้เล่นด้วยกัน สี่ สายนะครับ สายแรกก็คือสายสีแดงนะครับ จะโจมตีเป็นกายภาพใส่ศัตรู นอกจากนั้นนะครับสกิลนี้จะแรงขึ้นในทุกๆ INT ห้าหน่วยของตัวละครจะเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้จะโอกาสโจมตีใส่ศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีวันพลาดเป้า แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด critical นะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่มีความรุนแรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับสาย INT เพราะว่าถ้าเรามี INT ยี่สิบห้า หน่วย เราจะเพิ่มความแรงของสกิลนี้ได้อีกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมานะครับสายสีฟ้าสกิลนี้ก็จะโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวทำ damage กายภาพนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ต่อมาสายสีเหลืองนะครับจะทำให้สกิลนี้เป็นสกิลหมู่ จะโจมตีใส่ศัตรูได้สูงสุด ห้า เป้าหมาย นอกจากนั้นยังมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดใบ้เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสกิลใบ้หมู่นั่นเองนะ ก็ต้องถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันทำการใบ้ใส่ศัตรูถึง ห้า วินาที ซึ่งตอนที่ติดใบ้เนี่ยศัตรูไม่สามารถใช้สกิล ไม่สามารถใช้ยาหรือไม่สามารถใช้ไอเทมใดๆได้นะครับ นั่นก็คือหนีไม่ได้ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาสายสุดท้ายสายสีเขียวนะครับ สายนี้ก็จะทำให้สกิลนี้เป็นการโจมตีกายภาพหมู่ใส่ศัตรูได้สูงสุด ห้า ตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะทำการ debuff ใส่ศัตรูก็คือทำให้ damage ทั้งหมดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงพลังป้องกันสถานะผิดปกติลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็ถ้าเรามีค่า INT สามสิบห้า หน่วยขึ้นไปนะครับ จะทำให้ศัตรูติด debuff เพิ่มขึ้นเป็น สิบ วินาทีนั่นเอง สุดท้ายมาอยู่ในช่วงวิเคราะห์สกิลแล้วก็ความสามารถของอาชีพดาบโล่ในความคิดเห็นของดอยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทงคล้ายๆกับตัวโล่ลบหรือว่าโล่ใหญ่ แต่จุดแตกต่างกันก็มีค่อนข้างหลายจุดนะครับ อย่างเช่นตัวโล่ลบหรือว่าโล่ใหญ่จะมี status หลักที่ support skill ก็คือ status VIT แต่ในส่วนของดาบโล่เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง VIT Strength หรือว่า INT ก็ตาม สกิลที่ support ปาร์ตี้เนี่ยก็มีคล้ายๆกันนะครับจำพวกสกิลลด damage สกิลเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มค่า defense แต่ว่าตัวโล่ลบหรือว่าโล่ใหญ่เนี่ยจะมีสกิลพวกสร้าง shield ดูดซับ damage นะครับ แต่ว่าในส่วนของดาบโล่เนี่ยไม่มี นอกจากนั้นนะครับสกิลที่เป็นสกิล toggle ของโล่ใหญ่หรือว่าโล่ลบเนี่ยมันยังมีสกิล heal ที่จะคอย heal ให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นข้อแตกต่างนะ โดยส่วนตัวคิดว่าตัวโล่ลบเนี่ยจะมีสกิลที่ support ปาร์ตี้ได้มากกว่า ในส่วนของคอนเทนต์ พี วี อี นะครับ ทั้ง สอง อาชีพไม่ว่าจะเป็นโล่ลบหรือว่าดาบโล่ก็มีสกิลจำพวกดึงความสนใจของ monster นะครับ แต่ว่าโล่ลบจะมีสกิลเยอะกว่าที่จะเป็นสกิลที่ดึง monster ได้ ในส่วนของคอนเทนต์ พี วี พี ถ้าดูแค่สกิลนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาบโล่เนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าโล่ลบ เนื่องจากมีสกิลพุ่ง stun ใส่ศัตรู สกิลลบ buff สกิลใบ้ รวมไปถึงมี skill จำพวกที่โจมตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติด critical นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่เอาไว้โจมตีตัวพิวๆได้ ถ้าจะให้สรุปคร่าวๆจากความเห็นส่วนตัวก็คือตัวโล่ลบหรือว่าโล่ใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ support ปาร์ตี้ได้มากกว่า ส่วนตัวดาบโล่เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นโซโล่ได้มากกว่า รวมไปถึง พี วี พี ได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแปล skill ทุกสายของอาชีพดาบโล่นะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียหรือว่าได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ในการใช้ตัดสินใจที่จะเลือกเล่นอาชีพนี้ตอนเกมเข้ามาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับสำหรับคนไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากให้ทำรีวิวแปล skill ของอาชีพไหนต่อก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ